จะเปลี่ยนเป็น some country in the world เราจะไปกันยังไงดีครับ
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยคือผมเชื่อว่าไอ้ Startup Thailand เนี่ยคือมันเริ่มจากจะให้ประเทศไทยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่ามันคือเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ยคือผมเชื่อเรื่อง Startup Startup มันคือ radical improvement
อืม
ของประเทศ แล้วมันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างมหาศาล
อืม ครับ
ครับ
แล้ว Startup มันคือเรื่องของการ change the world อะ somewhere นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคือมันเป็น
อืมอืม
one of the only มันคือ one of a few ways อะที่ประเทศไทยจะ
อืม
survive ได้
ครับ
ในยุค AEC อะ
ครับ
แล้วก็คือผมเชื่อว่าคือถ้าประเทศไทยมัน run เหมือนสตาร์ทอัพได้เนี่ยประเทศไทยมันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดแต่
อืม
อืม
Startup Thailand มันเริ่มจาก Startup of you มันคือการเปลี่ยน
อืม
mindset มันเป็นการเปลี่ยน attitude คุณไม่จำเป็นต้องทำเทคโนโลยีหรือเปิดสตาร์ทอัพก็ได้
อืม
อืม
ครับ
แต่มันคือ mindset หรือ attitude ของคนนะครับ
อืม
คือพยายาม solve big problem find a problem to solve
ครับ อืม
a big problem แล้วมี
อืม
อืม
attitude ที่ผมเรียกว่ามันคือ continuous improvement นะคือเปลี่ยนตัวเอง
ครับ
improve ตัวเอง 1%
อืม
ครับ
ต่อวัน
ครับ
อืม
คือทุกๆวันเรามานั่งคิดอะว่าพรุ่งนี้ฉันทำตัวเองให้ดี
อืม
อ่า
ขึ้น 1% เนี่ย
ครับครับ
ได้ยังไง
ดีขึ้นทุกวัน
อืม
หรือถ้าเกิดคิดแบบต่อไปพวกเนี้ยคือฉันจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันดีขึ้น
ดีขึ้นทุกวัน
1% ได้
อืม
สุดยอด
ครับ
1%ต่ออาทิตย์อะฉันจะทำได้ยังไง
ครับ อืม
นะครับสตาร์ทอัพเนี่ยมันเปิดคือถ้าเกิดมัน 1%ต่อปีอะปีนึงมันเพิ่มมันเท่าไหร่ฮะ
อืม 365
30 เท่า นะ
อืม
มันทวีคูณไม่รู้เท่า
30
ครับ
ใช่
ไหร่อ่ะอืม
30 เท่าต่อ
อืม
คือพูดง่ายคือถ้าเกิดเราเปลี่ยนเราเก่งขึ้นแค่
วันละนิดวันละนิดวันละนิดอืม
ใช่ใช่คือเราจะเก่งขึ้น 30 เท่าอะคิดดูดิแต่ถ้าเกิดเราไปคูณ
ครับ
math นะฮะ 0.99 ยกกำลัง 52อะ
อืม
อืม
เออคือถ้าเกิดเราโง่ลง 1%น่ะต่ออาทิตย์อะ
อ่า โอเค
ปลายปีปุ๊บเราจะโง่ลงเราจะเหลือแค่ 27%อะไรประมาณอย่างเงี้ย
โอเค
ใช่ใช่
ฮะ
นะครับดังนั้นคือเรื่องของการ continuous improvement นะแล้วผมบอกเลยว่าคือ
ครับ
Startup of Thailand มันเริ่มจาก Startup of You
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือ Startup of You มันเริ่มจาก why
อืม
อืม
คือฉันอยากจะทำอะไรให้ประเทศนี้
ครับ
อืม
ปัญหาอะไรที่ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลง ฉันอยากจะเป็นใคร
อืม
อืม
อ่านหนังสือชื่อ
ครับ
Start with the Why ครับ ผมไม่ได้ใส่ไว้นี่แต่เป็นหนังสือเล่มที่
อืม ครับ
12 ของผม
Start with the why
ครับ
หรือว่าฟังใน TED Talk ฮะ Start with the Why
อื ม
Start with the why
คือเขาบอกว่า leader ที่สามารถ change the world ได้มาร์ตินลูเทอร์คิงหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
คือที่มันเปลี่ยนแปลงโลกได้ เพราะเขาไม่ได้เริ่มจาก what เขาเริ่มจาก
อืม
why พี่น้องตระกูลไรท์มี resource น้อยกว่าคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ ฟอร์ดคนที่บอกว่าคิดกระบวนการผลิตรถยนต์ได้
อืม
อืม
คนแรกเนี่ยคืออะไรฮะเขาบอกเลยว่าคือมันเริ่มจาก
ครับ
why ที่ถูกต้อง
ครับ
พอมี why ที่ถูกต้องมันจะ
อืม
drive มาที่ who
ครับ
อืม
คือเราจะสามารถอะไรครับ เราจะสามารถ
อืม
พอเรามี vision เรามีเหตุผลที่ตรงเหมือนแซมฮะ
ครับ
อืม
แซมไม่ได้ทำเพื่อเป็น billionaire แซมไม่ได้ทำเพื่อรวย
อืม ครับ
แซมทำเพื่อมอบแสงสว่างให้กับคน
อืม
1,000 ล้านคนทั่วโลก
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรฮะเขาสร้างแสงสว่างเข้าไปอะเปลี่ยนชีวิตคน
ครับ อืม
150 ล้านคนทั่วโลก
ครับ
อืม
มันจะดึงคนเนี่ยที่มา join mission team member ของเราเนี่ยมันจะดึง
อืม
the right who
อืม
ครับ
พอ start with the right why มันจะเริ่มจาก the right who
ครับ
อืม
เพื่อนร่วมทีมจะมาจอยกับเราแบบเขา buy in vision ของเราเขามา join mission เหมือน
อืม
Google อะฮะ
ครับ
อืม
คือ they join Google for mission to change the world
อืม
อืม
เหมือนกัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอได้ who ปุ๊บ ก็จะทำ what ที่ถูกต้องอีกแหละ
ครับครับ
นะครับ start with the why แล้วก็ค่อยเป็น who
ทีเป็นครูอืม
แล้วก็ what why who what กลับกันเลยนะฮะ
อืม
อย่าเริ่มที่เงินนะฮะสุดท้ายเนี่ยเหมือนแบบสุดท้าย
อืม
in the end เนี่ย
อืม
คือการเป็นแบบว่าคือจากที่ผมทำเนี่ยคืออย่างสตาร์ทอัพที่สำเร็จนะครับนักเรียนผม
ครับ
อืม
ที่ลงทุนกันได้7ล้านเหรียญเนี่ย
ครับ
นะครับไอ้ที่ระดมทุนกันได้อะมันไม่เคยเริ่มต้นจากเงินเลย
อืมฮึ
อืม
มันเริ่มจากอะไรที่มันอยากจะ solve จริงๆนะครับ
อืมฮึอืม
อ่า
มันอยากจะเปลี่ยนประเทศยังไง
ครับ ครับครับ
ไอ้พวกเนี้ยนะคือมันบอกว่าเลยว่าแบบเฮ้ยแบบพอมันธุรกิจมัน100 ล้านก็โอเค
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือแบบทุกคนแม่งรู้สึกเหมือนกันหมดอะคือ
อืม
I want to change the
อ่าฮะ
ครับ
world สตาร์ทอัพที่สำเร็จจะเริ่มจากตรงนี้
ครับ ครับ
Start up of you ก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
เริ่มจาก why
ครับก็คิดว่าช่วงเวลาชั่วโมงกว่าๆไม่พอจริงๆอะครับสำหรับการพูดคุยกับพี่กระทิง <laughs> ครับ
บอก
ผมว่า
ก็
ขอไปกินข้าวด้วยได้ไหมขอไปกินข้าวด้วยได้ไหม
ให้เที่ยงคืนเที่ยงคืน
ครับก็แต่ว่าวันนี้เราได้อะไรดีๆจากพี่กระทิง
อยากจะมีคำถามสักหน่อยไหมเผื่อมีคนถามคำถาม
อ่ะมีคำถามไหม
ครับ
สั้นๆครับ
คะ
สั้นๆมีคำถาม
สั้นๆมีใคร
มีผมเห็นน้องก้อง
คำถามแบบ
สัตวแพทย์ที่ทำสตาร์ทอัพมาอยู่แล้วก็มีมานั่งอยู่ผมขออนุญาตกล่าวถึงครับหรือว่ามีคนอื่นก็ได้ครับเผื่อว่าอยากจะถาม
แล้วก็ ผมฝากอีกนิดนึงครับก็คืออย่าคิดว่าไม่มีเงินอ่ะเงินมีก็คือถ้าไม่มีเนี่ยบอก
อืมอืม อืม
อืม
น้องแป่งเดี๋ยวให้น้องแป่งมาพิงบอกผมก็ได้
นี
อ่
ไม่จริ
่นึกว่าน้อง
า
งๆจริง
แปงจะบริจาค
ครับ
ๆไม่เพราะว่าสำหรับผมบริหารกองทุนเนี่ยผม
มาเลย อ่
ครับ
ก็อยากเห็นมันงอกถูกไหมครับอย่างที่
า
ครับ
ผมบอกเงินมันมากกว่าเงิน
โอ้ผม เอาเบอร์พี่กระทิง
โอเค
มากกว่า
มาก่อนเลย
ไม่มีเงินให้บอกแบ่งใช่ไหมโอเค
startup If you have good startup, if your problem is money, money is not the problem.
อื ม
โอเค
แต่จงจำไว้ว่า
good
3 อย่าง you ingredient ครบหรือยัง
ครับ
อืม
ผมบอกเลยว่า 2 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยอ่ะเริ่มจากว่าแบบ
ครับ อืม
เราบอกคนแรกเลย
ไม่อยู่ในเรดาร์ของโลกสตาร์ทอัพเลย ตอนนี้คือประเทศไทยเนี่ยโผล่
อืม
อืม
ขึ้นมาเขาบอกประเทศไทยจะเป็น the next Indonesia แล้วผมเชื่อว่า
อืม
the next Mark Zuckerberg หรือว่า
นี่เลยครับไปโหลด
ครับ
the next Mark Zuckerberg of Asia ใช่
ใน SlideShare ได้
ครับ
อืม
อืม
คือผมเชื่อจริงว่าคือ
โหลดใน SlideShare ได้นะครับใน SlideShare มี
the next Mark Zuckerberg อ่ะ ของเอเชียจะมาจากเมืองไทย
Thai Startup Year in Review
อ๋อ
เย่
ได้ครับ
จริงๆ ก็หวังว่าจะมีใครสักคนเนี่ยที่เป็น the next Mark Zuckerberg ของ Southeast Asia หรือว่าเอเชียจากห้องเนี้ย
Pretty good
อืม
เดี๋ยวโทรหาขอแป้งก่อนเลย
ครับ
ได้
ไม่เป็นเพื่อนทุกคนส่วนใหญ่เป็น
อ่ะ
จองแล้วจองแล้ว
เพื่อนของผมบน Facebook แล้วพิงผมบน Facebook ก็ได้บอก
ใช่ใช่เดี๋ยวผมปิ้งไว้ผมปิ้งไว้
ครับ
จริง ๆ หลังเลิกงานเงี้ย6 โมงนัดเจอ Starbucks ที่จามจุรีสแควร์ไป pitch ไอเดียกับผมก็ได้
อ่าครับผม
นี
ไม่จริง
เตรียมแล้วพี่
ๆ
ประตูเปิดแล้วนะครับอย่าลืมเดินเข้าไปนี่ประตู
ผมเตรียม
ไม่
เปิดแล้วต้องเดิน
นี่พิเศษ
คือมา pitch ก่อนก็ได้ครับก็มา
เข้าไป อืม
ครับ
pitch ก่อนที่ผมจะ announce fund ก็ได้ถ้ามี
ใช่ใช่
อืม
ไอเดียดีๆจริง
ครับครับ
ๆ อันนี้พูดตรงๆคือและอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คือแบบว่าเอา
โอเค
อืม
ไอเดียแรกมันจะไม่ work
ครับ
อืม
นะฮะคือเราจะเห็นเลยว่าคอนเซ็ปต์ของสตาร์ทอัพมันเรียกว่า pivot pivot คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์อะเปลี่ยน
อืม ครับ
อืม
product เปลี่ยนอะไรหมดเลย
อืม
ทุก
อืม
อืม
สตาร์ทอัพมันเปลี่ยนหมด
ครับ
อืม
เฉลี่ยสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จมัน pivot 1.6 ครั้งอะ
อืมครับครับ
เออมันต้องเปลี่ยนเสมออย่างน้องบางคน
คุณบอยบอกต้องเขียนหนังสือ 3เล่มถึงจะ success คล้ายๆ
อืม ครับ
ใช่ เหมือนน้องน้องบางคนนะฮะที่มาคือไอเดียแรกก็แป๊ก
กันอืม อ่า
ไอเดียเขาบอกว่าอย่างนี้คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาชื่อนี
ครับ อืม ครับ
อืม
ลพาเทล
ครับ
อืม
นีลพาเทลเขาคือ 30 under 30 คนที่มี
อืม
อืม
อิทธิพลที่สุด 30 คนแรกของโลกที่อายุน้อยกว่า
ครับ
30
ครับ
อืม
ผมดึงเขามาเมืองไทยนีลพาเทลบอกเลยว่าเขาอ่ะก็เป็นอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าที่เขาเห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
อืม
คือเขามันอยู่ในลีกเดียวกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ 30 under 30 เนี่ย
ครับ
อ๋อ
อืม
นะมันมาเมืองไทยที่แผ่นดินสะเทือนนะ
อ๋อ
ครับ
นึกออกไหม คือเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ คือ your first startup อ่ะ
อืม
most likely อ่ะ
อืม
you fail
ครับ ครับ
อืม
you fuck up อ่ะมาภาษา
อืมอืมอืม
อืม
หยาบนิดนึง you fuck up
อืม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 
second startup คือก็ it will survive
อ่าฮะ
มันก็จะอยู่รอดได้
อืม
ยังตึ๊ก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 อยู่
แต่อยู่จะไม่รวย but your third startup อ่ะ
อ่า
most likely อ่ะ you make you hit it
อ่า Magic Tree นะเรียกว่า tree
เพราะมันจะเรียนรู้หมดแล้ว มันจะเรียนรู้หมดแล้วว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
แบบ fail คืออะไร สตาร์ทที่สองมันจะพยายามไม่ขาดทุน แล้วสตาร์ทที่
ฮะ
อ่า
สามนี่แหละจะแบบฟึบอย่างนี้เลย
อืม ของกล้องอันที่เท่าไหร่แล้วครับ สอง
อ่างั้นสงสัยต้องมีอัน
<laughs> เตรียมแล้วเตรียม
อันหน้าเลย
ที่สาม
<laughs> โอเคครับครับขอบคุณพี่กระทิงมากครับเราขอเสียงตบมือให้กับพี่กระทิงด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีของที่ระลึกครับจากประธาน Book Lover Club
เสียดายมาก เวลาน้อย
ขอบคุณ
เราครับ
มาก
ครับ ขอบคุณครับ
เราใช้หนังสือภาษาอังกฤษแต่เราก็เอาหนังสือไทย